สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านคะในช่วงวันที่ 19 ถึง 25 มกราคม 2569 ข่าวดีเกี่ยวกับอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านในช่วงระยะเวลานี้สำหรับคลิปนี้จะบอกการงานการเงินและความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะบอกได้เลยนะคะว่าชาวราศีพฤษภ ช่วงนี้ท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ พฤษภช่วงนี้ไม่ธรรมดานะคะเรื่องราวดีๆเข้ามาแน่นอนอันดับแรกเรามาเริ่มต้นที่การงานของชาว ลัคนาราศีพฤษภก่อนนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้แนะนำนะคะให้ท่านนั้นหาโอกาสสัปดาห์นี้นะคะ ให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆ สวดมนต์ก่อนนอนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ลงมือทำเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านใดที่มีโอกาสได้ทำบุญถือว่าเป็นโชคของท่านฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้ทำบุญนะคะอย่าปฏิเสธมากน้อยไม่เป็นไรขอเพียงท่านตั้งใจที่จะทำทำเลยเพราะอะไรเพราะว่าสัปดาห์นี้นะคะท่านจะโชคดีมากๆก็คือว่า1ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคนรอบข้างไม่ค่อยสร้างปัญหางานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามท่านจะมีความรู้สึกว่างานของท่านราบรื่นขึ้น นะคะทำงานได้ง่ายไม่ค่อยมีคนขัดแข้งขัดขาแต่ว่าจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะนะคะ สัปดาห์นี้เดินทางบ่อยมาก จะมีเหตุการณ์ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่ แต่ว่าเป็นการเดินทางระยะสั้นๆและท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีจากการเดินทางเหมาะสำหรับท่านใดที่ค้าขายเซลล์นายหน้า ทำงานที่เกี่ยวกับการติดต่อประสานงานเพราะอะไรเพราะว่าท่านจะมีโชคมีลาภจากการติดต่อลูกค้าการเปิดตลาดใหม่ๆหรือแม้แต่การพูดคุยเรื่องสำคัญก็จะประสบความสำเร็จนะคะมีดวงได้เซ็นหนังสือเอกสารสัญญาด้วยนั่นก็หมายความว่าถ้าท่าน พูดคุยอะไรก็ตาม ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะแต่เป็นเรื่องที่สำคัญและท่านคาดหวังมากๆว่าสัปดาห์นี้จะต้องประสบความสำเร็จในเรื่องที่ท่านคุยเป็นข่าวดีนะคะฉะนั้นถ้าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามทำให้เต็มที่ ลุยให้เต็มที่แต่อย่าประมาทก็พอให้รอบคอบและรัดกุมในสิ่งที่ท่านทำต่อมาท่านใดที่ทำงานประจำสายงานราชการสัปดาห์นี้เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆอย่าประมาทงานนะคะท่านจะต้องวางแผนขั้นตอนท่านจะต้องวางแผนการทำงานให้ดีๆงานไหนสำคัญเริ่มจากงานที่สำคัญไปก่อนงานไหนที่ไม่ค่อยสำคัญอย่าไปแตะเพราะอะไรเพราะว่าสัปดาห์นี้มันจะมีงานใหม่ๆเข้ามาและจะมีเหตุการณ์ให้ต้องเดินทางออกทำงานนอกสถานที่มีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องของการงานหรืออาจจะได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้เป็นตัวแทน เป็น ทำงานแทนคนอื่น ท่านจะได้รับผิดชอบงานแทนคนอื่นแต่ก็ถือว่าโดยภาพรวมนะคะผลงานดีงานที่เข้ามาก็เป็นงานที่ท่านนั้นสามารถทำได้และทำได้ไวผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชมค่ะงานนะคะบอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้ปังมากตั้งใจที่จะทำอะไรทำให้เต็มที่เพราะท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะทีนี้ในเรื่องของการเงินชาวลัคนาราศีพฤษภโอ้สัปดาห์นี้ท่านใดที่กำลังลุ้นนะลุ้นว่าโอ้ยเงินจะพอใช้ไหมจะมีเงินใช้จ่ายไหมท่านจะมีเงินใช้จ่ายนะคะการเงินของท่านยังคงดีอยู่ ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นลักษณะได้มาจ่ายไปก็จริงแต่ว่าการเงินยังอยู่ในช่วงที่หมุนเงินได้ ไม่มีคำว่าเงินขาดมือแน่นอน ในวันที่ท่านการเงินมีปัญหาท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดบางคนนะคะยื่นมือเข้ามาช่วยมันจะเกิดปาฏิหาริย์เรื่องการเงินค่ะท่านจะได้เงินที่ท่านไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าจะได้รับได้มาหรือว่าเงินบางอย่างที่ท่านเลิกหวังละไม่อยากได้แล้วเงินจากตรงนั้นนะคะ ไม่อยากได้ละทิ้งไปเลยอ่ะอยู่ๆก็เข้ามาเฉยเลยนะคะ มันจะมีเรื่องราวทึ่งๆอึ้งๆเกี่ยวกับการเงิน และท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการ สัปดาห์นี้นะคะ ท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องงานของท่านมีดวงได้เงินรายรับเพิ่มมากขึ้นได้ออเดอร์คือค้าขายปังฉะนั้นท่านจะต้องพยายามนะคะปรับเปลี่ยนการขายเรื่อยๆอย่าขายแบบเดิมๆพยายามนำโปรโมชั่นที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำคนอื่นแต่เป็นโปรโมชั่นที่ได้ใจลูกค้าเป็นโปรโมชั่นที่ เข้ากับยุคสมัยข้าวยากหมากแพงเข้ากับยุคสมัยที่คนคิดเยอะสำหรับการใช้เงินนะคะท่านจะต้องหาวิธีโน้มน้าวจิตใจลูกค้าดึงดูดพลังงานของลูกค้าให้อยากซื้อสินค้าของท่านท่านจะมีโชคมีลาภจากการพูดคุยการติดต่อนะคะฉะนั้นท่านใดที่เป็นเซลล์เป็นนายหน้า ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าขายประกันหรืออะไรก็ตามพนักงานขายกินเปอร์เซ็นต์สัปดาห์นี้ท่านยิ่งขยันพูดยิ่งขยันเดินทางท่านยิ่งได้เงินนะคะ ท่านใดที่ ท่านใดที่เป็นนักลงทุนท่านจะ ค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการลงทุน และต่อมานะคะ ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ทำงานประจำ รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ รายรับของท่านจะมีเข้ามาเรื่อยๆมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตนะคะชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภท่านจะมีข่าวดีเรื่องเงินนะคะเนี่ยมันโดดเด่นมากๆนะมีโชคลาภด้านการเงินมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตมีดวงได้เงินจากบ้านรถยานพาหนะหรืออาจจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับบ้านรถยานพาหนะก็เป็นไปได้แต่มันจะเป็นมุมที่ดีๆน้อยคนนะคะที่จะมีเหตุการณ์ในท่านนั้นต้องใช้จ่ายเงินไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถหรือไม่มีบ้านไม่มีรถนะคะท่านไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเช่าบ้านอยู่ก็จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้านซื้อของเข้าบ้านมีข้าวของภายในบ้านชำรุดพังเสียหายซื้อชิ้นใหม่มาแทนหรือท่านอาจจะตั้งใจที่จะซื้อชิ้นใหม่มาแทนของเก่าที่ใช้มานาน หรือบางท่านอาจจะหมดเงินไปกับค่ารถค่าเดินทางก็เป็นไปได้แต่โดยภาพรวมแล้วท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะถามว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหมในรอบสัปดาห์นี้ก็พอมีโอกาสได้เงินแบบฟลุกๆนะคะเพราะว่าหลายๆท่านก็เป็นนักเสี่ยงดวงเนาะเขาจะมีลู่ทางการเสี่ยงของเขาอะแต่อย่าโลภมากนะคะอย่าเสี่ยงเยอะให้เสี่ยงอย่างมีสติอย่าหวังรวยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงและให้ระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นเพราะอะไรเพราะว่าจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านด้านการเงินนั่นเองนะคะต่อมาในเรื่องของความรักความรักในคนโสดสัปดาห์นี้ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขไปไหนมาไหนก็ได้รับสิ่งดีๆคือ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านนะคะจะได้รับพลังบวกเข้ามามีความสุขสุขกายสุขใจสำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในรอบสัปดาห์นี้โดดเด่นมากๆนะคะมีโอกาสได้เดินทางไปนั่นมานี่กับคู่ครองคนรักบางท่านจะได้เดินทางทำบุญกับคนในครอบครัวสรุปนะคะท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินมีดวงได้เงินที่ท่านไม่ได้คาดหวังหรือว่าไม่คิดว่าจะได้เข้ามานะคะฉะนั้นท่านใดที่ทำงานเพียงช่องทางเดียวมีรายรับจากงานประจำเพียงอย่างเดียวยังไงการเงินก็รอดนะคะแต่อย่าประมาทด้านการใช้จ่ายก็พอขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ